กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี พี่ป้าน้าอาทุกท่าน ที่ติดตามคุณแม่ลูกสี่ทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวยุโรปเยอรมันพี่น้อง เข้าสวนเดิมๆ เข้ามาหยังที่พี่น้องใส่ปุ๋ยหมักทุเรียน หลังจากที่ว่าคุณแม่ลูกสี่ทาบหมักทุเรียนต้นนี่พี่น้อง ทาบไปสักระยะหนึ่งพี่น้อง ตัดกิ่งตัวนี้ออกพี่น้อง กิ่งตัวนี้ ตัดออกไปได้ประมาณสามเดือนนี่แหละพี่น้องคิดว่าเนาะประมาณสองเดือนครึ่งสามเดือนนี่แหละพี่น้อง แต่ว่าคุณแม่ลูกสี่บ่ได้ดูแลต้นมันเนาะลืมพี่น้องลืม มันเลยแห้งทำท่าสิตายพี่น้อง ที่นี่สิเปลี่ยนถุงมันตั้งไว้นี่ก่อนอ่ะมาเบิ่งตรงนี้พี่น้อง ต้นนี้พี่น้อง ตัดออกจากต้นนี่บัดที่นี่ต้นนี้นี่พี่น้อง นี่รอยตัดมัน มันสมานกันแล้วพี่น้องนี่ สมานเป็นเยื่อเดียวกัน เนื้อเดียวกันแล้วพี่น้องมื้อนี้จะใส่ปุ๋ยหลังจาก ให้พี่ให้น้องเบิ่งหมองรอยตัดรอยเชื่อมต่อกันนี่พี่น้อง แล้วก็สิใส่ปุ๋ยกำลังแตกยอด อ่ะ เอาจอบพี่น้องพรวนดิน เริ่มเลยพี่น้องลงมือ ก่อนที่เราจะใส่ปุ๋ยเราก็ต้องพลิกดินขึ้นมาก่อนพี่น้อง ขุดขุดขุดพี่น้อง ขุดลงไป เพื่อให้ดินมันยุ่ย เพื่อให้ดินมันบ่เป็นก้อน เพราะบ่ให้มันแน่น ดินนี่มันจะมีหินลูกรังอยู่ดอกพี่น้อง ขุดขุดขุดไปเรื่อยๆพี่น้อง ขุดให้มันพรวนดินน่ะนะพี่น้องให้มัน ให้ปุ๋ยมันย่อยง่าย เพราะว่าถ้าเราพรวนดินขึ้นมา ปุ๋ยกับดิน ดินมันบ่แข็ง ปุ๋ยมันก็ย่อย ปุ๋ยมันย่อย รากทุเรียนเราก็จะได้กินปุ๋ยพี่น้อง ก็เลยต้องขุดพี่น้อง แต่ว่าไอ้ตรงนี้นะ เป็นรอยต่อระหว่างต้นกล้วยกับต้นบักทุเรียน ก็จะมาขุดหม้องนี้คือกัน ขุดเพื่อบ่ให้รากของกล้วยมันไปแย่งปุ๋ยทุเรียนอีกเทื่อหนึ่งพี่น้อง ต้องขุดเลิกๆเนาะหม้องนี้พี่น้อง คุณแม่ลูกสี่ก็สิถากถากไปก่อนเนาะค่ะเนาะ แล้วจั่งสิได้ขุด ขุดตัดรากกล้วยออกไป ถ้าเราเห็นรากกล้วย เพราะว่ารากกล้วยนี่เป็นตัวรบกวนหมากทุเรียนอีกอย่างหนึ่งเลยพี่น้อง ออกกำลังกายไปในโตถือว่าเนาะพี่น้อง ขุดขุดขุดเห็นหยังพี่น้องเห็นรากกล้วยรากกล้วยพันเบิดต้นหมากทุเรียนพี่น้องรากกล้วยแน่รากต้นยางแน่พี่น้องเห็นบ่นี่พี่น้องอ่ะขุดขุดขุดเพื่อให้ดินมันบ่แน่นเกิน เพื่อให้มันขยายก่อนขุดพลิกดินก่อนพี่น้องอ่ะขุดขุดดึงออกมาพี่น้อง ดึงเถาวัลย์ออกมาก่อนพี่น้องรอบๆต้นกล้วย เพื่อจะให้ต้นกล้วย มันได้ปุ๋ยในตอนเราใส่ทุเรียนนำพี่น้องขุดไปขุดไปพี่น้องแป๊บเดียวนี้มีรากกล้วยเด้พี่น้องบ่แม่นรากบักทุเรียนเนาะรากบักทุเรียนบ่ได้ใหญ่ปานนั้นดอกพี่น้อง อ่าขุดออกเหื่อแล้วพี่น้องคะ อ่า ขุดหม้องรอบต้นกล้วยเป็นหยังจั่งขุดจั่งซี้พี่น้อง เอารากกล้วยนี่ล่ะมันออกดึงออกมาใกล้ใกล้ต้นหมากทุเรียนบ่ดีเท่าใดดอก เพราะว่ากล้วยนี่มันรากหลายกว่าต้นหมากทุเรียน แต่ว่า อ่า จำเป็นต้องปลูกนะพี่น้อง เพราะว่ากล้วยมันก็มีประโยชน์ มันจะได้เก็บน้ำเนาะ เวลาเราลืมรด รดน้ำหมากทุเรียนน่ะนะพี่น้อง อ่ะ ขุดไปพี่น้องใกล้แล้วแล้วล่ะพี่น้อง แป๊บเดียวก็สิแล้วล่ะพี่น้อง แล้วจากนี้ก็สิได้ใส่ปุ๋ยพี่น้อง รดน้ำมันไป ถึงขั้นตอนใส่ปุ๋ยแล้วพี่น้อง ใส่ปุ๋ยให้รอบๆในโคนมันพี่น้อง หม้องรอยต่อระหว่างต้นกล้วยเราก็ใส่หลายแหน่พี่น้อง โรยไปโลดพี่น้อง หว่านไปโลดพี่น้อง ปุ๋ยที่ใส่นี่เป็นปุ๋ยชีวภาพเนาะพี่น้อง ก็สิใส่หลายเติบอยู่พี่น้อง ใส่ครึ่งคุพู้นล่ะ อันนี้ดินนี่จะเอามาผสมใส่ถุงพี่น้อง ถุงต้นหมากทุเรียนต้นนี้นะพี่น้อง สิตัดรากมันพี่น้อง ดึงออกมาพี่น้อง ดึง ดึงออกมาจากถุงแล้วก็ตัดรากมันแต่งกิ่งใหม่พี่น้อง แล้วก็เอาใส่ถุงแล้วไปแช่น้ำไว้
เปลี่ยนดินพี่น้อง จะเปลี่ยนดินหากอันใบมันเหลือซ้ำนี่พี่น้อง เหลืออยู่ใบหนึ่ง หากมันบ่เดินนี่พี่น้อง ถ้าเราบ่เอามาทาบต้นนั่นต่อไปมันก็สิงออยู่จั่งซี้ เพราะมันเป็นทุเรียนแก่ของเขา นี่พี่น้องมันต้องตัด จะตัดแล้วคุณแม่ลูกสี่ก็สิเปลี่ยนใหม่นะพี่น้อง มันสิรอดบ่บุนี่ อืม อืม เปลี่ยนถุงใหม่พี่น้อง เอา เอาดินใส่ถุงใหม่ ดินนี่ ดินขี้เถ้า จะเอาไปแช่ไว้ในน้ำคุณพี่น้อง
อันนี้ก็เฮ็ดแล้วก็เอาแช่ไว้ในน้ำพี่น้อง เพราะว่าน้ำนี่มันจะ เราบ่ต้องรดน้ำเนาะพี่น้อง เราก็บ่ต้องแช่ลงลึกเด้อพี่น้องเด้อ เอาแค่ว่าพิงๆไว้ข้างๆบ่อ ข้างๆสระนี่นะ สระน้ำนี่พี่น้อง ปลาหลายหลายเด้พี่น้อง แต่ว่าจับบ่เป็นพี่น้อง สระ หลังจากนี้เก็บพี่น้อง เก็บอุปกรณ์ เก็บคุ เก็บอันถังกะละมังเราเก็บไป แล้วก็สิได้เอาบัวรดมารดน้ำพี่น้อง รดน้ำให้มันชุ่มไปเลยเนาะพี่น้องเนาะ ดีอยู่พี่น้อง ดีที่ว่าปลูกใกล้ๆสระหน้าแล้งเราก็จะได้บ่ต้องรดน้ำหลายพี่น้อง ทุเรียนนี่กินน้ำแท้เดะล่ะพี่น้อง โอ้ แต่มันเปียกไป เปียกไปโลดพี่น้อง โอ้ ค่อยๆรดไปให้มันเปียก ให้มันเปียกสม่ำเสมอกันพี่น้อง เพราะว่านั่นล่ะ การที่เราเฮ็ดกับหมากทุเรียนนี่ โอ้ย ทะนุถนอมกว่าจะได้ต้นหนึ่งพี่น้อง แต่ว่าต้นนี้เนาะ ทาบแบบนี้นะหนึ่ง รากจะบ่เป็นเชื้อราพี่น้อง เพราะว่ามันเป็นทุเรียนปลูกมิด ปลูกมิดแล้วมิดมันแข็งแรง มันลงไปยึดดินแล้ว มันจะบ่เป็นเชื้อรากิน เพราะว่ามันชิน มัน มันชินในการที่เติบโตแบบธรรมชาตินะพี่น้อง ถ้าว่าเราไปเอาต้นแบบเขาทาบแล้วมาปลูกเลย มาปลูกลงดิน ดินตรงนั้นเขายังบ่ทันได้ อ่า สัมผัสที่ว่ารากมันแบบว่าเกิดความเคยชินอิหยังจั่งซี้เนาะพี่น้อง มันก็จะเฉาซะก่อน ก่อนจะฟื้น ฟื้น ฟื้นแล้วก็เชื้อราสิลง แล้วมันก็สิเติบโตยาก นี่คือหมากทุเรียนปลูกมิด หลังจากนี้แล้วพี่น้อง เก็บเก็บพวกเศษนี่คลุมพี่น้อง พวกใบกล้วย พวกเศษหญ้าที่เราถากว่างหั้นแหละพี่น้อง คลุมคลุมไป คลุมเพื่อบ่ให้แดดมันเผาผลาญรากมันเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าคุณแม่ลูกสี่บ่ได้รดน้ำคุมื้อนะพี่น้อง ช่วงนี้เข้าฤดูร้อนแล้วเนาะ ฤดูเบิดฝนแล้วพี่น้อง อืม อันนี้ก็เป็นเครือ เครืออันผักกระเฉดพี่น้อง เอามาคลุม คลุมลงไป เหยียบลงไป กดลงไปนี่ล่ะพี่น้อง อืม เหยียบให้มันแน่นๆลงไป บ่เป็นหยังดอกพี่น้อง ถือว่าแล้วได้คลิปนี้ก็ได้เนาะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง พี่ป้าน้าอาทุกผู้ทุกคน ที่มาเป็นกำลังใจให้คุณแม่ลูกสี่ อาจจะพาเบิ่งคักๆพี่น้อง เบิ่งหม้องนี่เป็นหยังจังขุด ขุดหม้องกล้วยนี่ เครือกล้วยเห็นบ่ อ่า รากกล้วยนะพี่น้อง ตัดจนขาดเบิด เพราะว่าบ่ให้มันไปรบกวนรากหมากทุเรียนที่ว่า ฮากกล้วยนี่มันยาวมันใหญ่มันไปไกลนะพี่น้องมันแข็งแรงนะเว้าง่ายๆมันแข็งแรงมันทนทานกว่าต้นหมากทุเรียนเฮามันก็จะไปแย่งปุ๋ยคุณแม่ลูกสี่ก็ตัดให้มันขาดไปเลยพี่น้องก็เหลือแต่ต้นหมากทุเรียนอ่าตัวนี้ก็เห็นบ่เห็นบ่มันติดแต่เด้พี่น้องทะนุถนอมเอานี่มองรอยถากอืมนะเห็นบ่พี่น้องแค่แค่นี้เนาะคลิปนี้ก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องพี่ป้าน้าอาทุกผู้ทุกคนเด้อค่ะที่แวะเวียนเข้ามาเป็นกำลังใจคุณแม่ลูกสี่ขอบคุณค่ะโชค